สี่สิบเก้าบาท ดอท คอม สวัสดีครับผม ครับวันนี้มานำเสนองาน เนื้อทึบขาวเงานะครับ เกรดอ่าเนื้อทึบ
เกิดอะไรขึ้น
เกรดประหยัดนะครับผมนี่ ครับผมเกรดประหยัดนะครับผม งานกำลังพิมพ์อยู่ในเครื่องเลยครับผม นี่ครับ อ่าตัวอย่างของลูกค้าท่านนี้นะครับผม เนื้อทึบขาวเงาทึบยังไง นี่ครับผมอ่า นี่ครับผมเนื้อทึบ ข้างหลังก็จะเป็นสีขาวนะครับผมอ่า เราก็จะพิมพ์สีลงไป ตามแบบลูกค้านะครับผม นี่นะครับ อืม
ลูกค้าสะดวกโทร
ขั้นตอนก็จะเป็นอ่า
สแกนผ่านไลน์
อันนี้คือกำลัง ไดคัตนะครับผมเพราะเนื่องจากพิมพ์เสร็จแล้วเนี่ยหลังจากพิมพ์เสร็จแล้วก็จะ ไดคัตตามรูปทรงนะครับ อย่างงานลูกค้าคนนี้ก็จะเป็น เป็นวงรีนะครับผมอ่าเครื่องก็จะทำการไดคัตเป็นวงรี อ่าหลังจากลูกค้ารับไปเนี่ยสามารถลอกแปะได้เลยครับผมเนี่ยครับอย่างนี้ เนี่ยครับอ่าต้นดวงนี้ครับตัวอย่างที่ให้ดูเมื่อกี้ สามารถลอกมาแล้วไปแปะได้เลยครับผมอ่า รอไดคัตทุกดวงครับ
ต้อง
ก็สำหรับลูกค้าที่สนใจสั่งทำสติกเกอร์กับเรานะครับผม สี่สิบเก้าบาท ดอท คอม สามารถติดต่อได้ทาง ไลน์ Facebook นะครับหรือทางโทรศัพท์ได้เลยครับผมตามที่อยู่ของข้างล่างคลิปนี้นะครับผม ครับวันนี้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ